สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้กู๊ดขอมาสวัสดีปีใหม่ ปีกระต่าย ประจำพุทธศักราช 2566 แล้วก็ปีคศ 2023 ไปด้วยเลยในครั้งเดียวเลยนะคะ ครั้งนี้กู๊ดก็จะมาเป็นวิดีโอพรีเมียร์นี่แหละค่ะ ความยาวประมาณ 13 นาทีค่ะ เพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อเกินไปนะคะ อันนี้ก็ดูพลุไปก่อนนะคะ กู๊ดก็จะพูดไปเรื่อย ก็จะมาเหมือนกับสรุปนะคะ ในสิ่งที่ทำมาใน 1 ปีนะคะ ตั้งแต่การท่องเที่ยวต่างๆนานานะคะ การทำกับข้าวในแบบกู๊ดๆที่แสนง่ายนะคะ แล้วก็ความรู้เล็กๆน้อยๆในการไลฟ์แต่ละครั้งนะคะ รวมถึงสาระประโยชน์อีกมากมายในคลิปต่างๆที่กู๊ดนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆชมค่ะ ในภาพนี้ก็เป็นสวนนกที่จังหวัดชัยนาทค่ะ แล้วก็สวนสาธารณะบึงสีไฟที่จังหวัดพิจิตรค่ะ พี่กู๊ดก็ประมวลมาให้ชมนะคะ ว่าไปไหนมาบ้างค่ะ แล้วก็บ้านมุงค่ะ ที่อำเภอที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบึงฉวากค่ะ ที่สุพรรณบุรีนะคะ อันนี้ก็เป็นที่บ้านมุงค่ะ เป็นบ้านพักที่พี่กู๊ดไปนอนพักในคืนนั้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่วัดพระพุทธชินราชค่ะ เป็นต้นไทรต้นใหญ่ค่ะ เป็นทางที่จะเข้าไปสักการะพระพุทธรูปสามพระองค์พี่น้องนั่นนะคะ อันนี้ก็เป็นสมเด็จองค์พระพุทธชินราชค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ พี่กู๊ดก็ได้นั่งถ่ายภาพร่วมกับท่านด้วยค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นที่บ้านมุงอยู่นะคะ เป็นภูเขาสามกษัตริย์ค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านพักที่พี่กู๊ดไปพักผ่อนนะคะ ในคืนนั้นค่ะ บรรยากาศของบ้านพักในคืนนั้นค่ะ ก็ประทับใจค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สะดวกสบายมากนักนะคะ แต่พอตื่นขึ้นมาเจอบรรยากาศแบบนี้ มันก็หายเหนื่อยไปเหมือนกันค่ะ แล้วก็ได้เก็บภาพมาฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยในคลิปนั้นนะคะ รู้สึกว่าจะได้ไลฟ์สดด้วยค่ะ ตอนกลางวัน น่าจะเป็นช่วงก่อนเช็คเอาท์ออกไปค่ะ ก็นำให้พี่ๆเพื่อนๆดู อันนี้ก็จะเป็นสวนกวางอะค่ะ ฟาร์มกวางนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นที่บึงสีไฟอยู่ค่ะ เป็นสถานีชาละวันที่บึงสีไฟค่ะ อันนี้ก็เป็นตู้ปลาค่ะ ตู้ปลาที่พังไปแล้วของเพื่อนนะคะ พอดี เพื่อนส่งมาให้ค่ะ กู๊ดก็พามาให้เพื่อนๆดูค่ะ พอดีไปตรงกับตอนที่ไปบึงฉวากค่ะ ก็เลยเอามารวบรวมให้ดูเป็นปลาที่กำลังแหวกว่าย ดูแล้วก็สบายตาค่ะ แล้วก็มีความหลังกับมันด้วยค่ะ ก็เลยนำมาให้พี่ๆชมไปด้วยความเพลิดเพลินระหว่างที่พี่ๆเพื่อนๆพิมพ์คอมเมนต์อยู่ข้างล่างนะคะ ก็ดูตู้ปลานี้ไปด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็น ตู้ปลาอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ชลบุรีค่ะ พี่กู๊ดขอกลับกล้องนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นแนวตั้งค่ะ เพื่อที่จะให้มันเป็นแนวขวางเต็มจอค่ะ อันนี้ก็มีอยู่ในคลิปช็อตด้วยนะคะ เป็นบรรยากาศใต้ท้องทะเลค่ะ เป็นปลาต่างๆ แล้วก็สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยค่ะ แหวกว่ายเข้าไปตามๆกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้ฟังเสียงพี่กู๊ดเท่าไหร่นะคะ เพราะห่วงในการคอมเมนต์ค่ะ พี่กู๊ดก็อยากให้ คอมเมนต์ด้วยความตั้งใจให้พี่กู๊ดนิดนึงค่ะ ไม่ต้องคอมเมนต์มากค่ะ ไม่ต้องกดมากก็ได้นะคะ อยากอ่านคอมเมนต์ในคลิปนี้นะคะ ไว้เป็นที่ระลึกเป็นอนุสรณ์ ต่อไปข้างหน้าค่ะ เพราะว่า คงจะอีกนานค่ะ กว่าพี่กู๊ดจะได้ไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อาจจะลงคลิปไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ ก็มีดอกไม้อันนี้ไปที่ ตลาด สี่มุมเมืองหรือตลาดไทยนี่แหละค่ะ ก็ได้ถ่ายรูปดอกไม้สดนะคะ แล้วก็ ดอกไม้สีต่างๆค่ะ หลากหลายเลยค่ะ ให้พี่ๆเพื่อนๆ ได้รับชมกันนะคะ ผ่านไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นที่ สัตหีบค่ะ เป็นดอกลั่นทมหรือว่าดอกลีลาวดีนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น ดอกของแคคตัสค่ะ บ้านเพื่อนพี่กู๊ดเองค่ะ เป็นต้นที่ถ่ายมาจากของจริงเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีดอกหลากหลายค่ะ สวยงามมากๆค่ะ อาจจะได้นำมาทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นพุดสามสีค่ะ ต้นพุดสามสีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นตลาดผลไม้ค่ะ ที่พี่กู๊ดลงไปล่าสุดเลยค่ะ ในวัน สิ้นปี ที่แล้วนี่ค่ะ แล้วก็ขึ้นปีใหม่ด้วยนะคะ ได้ไปจับจ่ายซื้อของค่ะ แล้วก็นำให้พี่ๆเพื่อนๆชมกันค่ะ พี่กู๊ดก็จะเล่าเหตุการณ์ช็อก2ครั้งนะคะ ตั้งแต่ทำ YouTube มาในครั้งแรกคือตอนที่ได้ซับ 1,000 ค่ะ ตอนนั้นได้อยู่ประมาณ 800 กว่าๆ เกือบๆ900 นี่แหละค่ะ ก็มีน้องชายสุดที่รักค่ะ พาเพื่อนมา ช่วยกันมุงหลังคาบ้านให้พี่กู๊ดค่ะ ช็อกมากค่ะ ตอนนั้นไม่คิดว่าจะได้ 1,000 ในคืนนั้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องชายคนนั้นด้วยค่ะ แล้วก็ช็อกครั้งต่อมาค่ะ ขอขัดจังหวะนิดนะคะ พอดีชอบภาพนี้มากๆเลยค่ะ เป็นหนึ่งในภาพที่ชอบมากค่ะ ก็เลยนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆชมค่ะ ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพที่สะพานพุทธค่ะ เวลาเหงาๆนะคะ มองดูแล้วเหงาๆค่ะ ก็เลยนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆชมค่ะ ในช่วงเวลาเย็นค่ะ สะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ ทีนี้มาถึงความช็อกครั้งที่2ที่ค้างไว้เมื่อกี้ค่ะ คือช็อกในการทำคลิปล่าสุดก่อนหน้านี้ค่ะ เป็นคลิปที่ไม่คิดว่าจะปังขนาดนี้นะคะ อันนี้พี่กู๊ดก็เอาภาพมาประกอบกับเพลง Evergreen Tree ค่ะ นำเพลงเข้ามาไม่ได้นะคะ ติดลิขสิทธิ์ค่ะ ก็เลยจะพูดเรื่องช็อกครั้งที่2ในครั้งนี้นะคะ คือมีผู้ติดตามขึ้นมา พึบพับมากค่ะ ก็คือตกใจค่ะ ไม่คิดว่า จะได้รับการตอบรับดีขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าในใจพี่กู๊ดคิดแค่ว่า จงรักภักดีต่อพระองค์ท่านค่ะ แล้วก็อยากให้พระองค์ท่านตื่นขึ้นมาจากการหลับครั้งนี้นะคะ ก็เลยทำคลิปเพื่อถวายพระพรพระองค์ท่านค่ะ แล้วก็เกิดอาการปังขึ้นมาค่ะ จนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ มันก็เป็นการช็อกครั้งที่2นะคะ ก็เหมือนใครที่เคยบอกพี่ๆเพื่อนๆ หรือใครๆนี่แหละค่ะที่เคยพูดบอกว่าให้ทำคลิปไปเรื่อยๆ ทำคลิปโยนไปโยนไป อาจจะมีคลิปใดคลิปหนึ่งที่เรา ปังขึ้นมานะคะ แล้วก็ มีผลอย่างที่พี่กู๊ดเห็นเนี่ยแหละค่ะ เห็นทันตาเลยค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นอานิสงส์ที่กู๊ดเคยไปช่วยพี่ๆเพื่อนๆไว้ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ที่จริงเพลงนี้เพราะมากๆเลยค่ะ เป็นเพลงโปรดของพี่กู๊ดอีกเพลงนึงเลยนะคะ แต่ไม่สามารถนำเพลงมาลงประกอบได้ค่ะ นี่ก็ไม่แน่ใจอีกเหมือนกันค่ะ ว่าภาพเนี้ยจะลงได้หรือเปล่านะคะ ต้องรอดูกันไปนะคะ เพราะถ้าลงไม่ได้ก็อาจจะตั้งเป็น private นะคะ หรือเป็นส่วนตัวไว้ค่ะ ขอบคุณ ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในปี 2565 นะคะ ขอบคุณสิ่งเหล่านั้นค่ะ ที่ทำให้พี่กู๊ดผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ พี่กู๊ดจะถือเป็นบทเรียนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาเยี่ยมในบ้านพี่กู๊ดในวันนี้นะคะ บ้านแบบกู๊ดกู๊ดก็คือการพูดคุยกันแบบพี่ๆน้องๆ เป็นบ้านที่มีความจริงใจให้กันค่ะ มีแต่ความรักความจริงใจและความปรารถนาดี พี่กู๊ดให้ใจทุกคนที่เข้ามาทุกคนค่ะ ขอบคุณตั้งแต่คุณครูคนแรกในวงการ YouTube คือพี่นัทไอทีค่ะ แล้วก็คุณครูที่เคยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดีนะคะ คุณครูพี่นกขมิ้นนั่นเองค่ะ และก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ร่วมจับมือกันมาค่ะ มาถึงณเวลานี้ พี่กู๊ดหรือกู๊ดก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะเคารพนับถือ ในสากลโลกนี้ ขอทรงประทานคำอวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆและน้องๆ ประสบความสุขความโชคดี ความสำเร็จ สุขภาพแข็งแรง มีกำลังแรงกายแรงใจ ดูแลตัวเองและคนรอบข้างนะคะ ความจริงใจ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม ทำต่อไปนะคะ ฝากดูแลบ้านหลังเล็กๆ และอย่าเลิกล้มความตั้งใจ จนกว่าเราจะสู้มันจนถึงที่สุดนะคะ พี่กู๊ดพบปัญหามามากมายค่ะ ท้อไปก็หลายครั้งค่ะ แต่ก็ได้กำลังใจให้กลับขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้งค่ะ จนมาถึงวินาทีนี้นะคะ กู๊ดก็จะทำช่องต่อไปค่ะ ทำเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะ เพื่อเก็บความทรงจำที่ดีๆเอาไว้ในช่องนี้ค่ะ จนกว่าพี่ยูจะไม่มีแล้วนะคะ ก็จะทำต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอพินอยู่ค่ะ มีจดหมายจากพี่ยูส่งมาว่าได้ส่งพินมาให้ตั้งแต่วันที่ 31 แล้วค่ะ ก็ยังรออยู่นะคะ นี่ถึงวันที่ 3 แล้ว ก็ยังรอต่อไปค่ะ อาจจะติดวันหยุดหรือไปรษณีย์หยุดอะไรอย่างนี้นะคะ พี่กุ๊กก็จะรอต่อไปค่ะ ถ้าได้เมื่อไหร่จะนำมาลงในชุมชนให้พี่ๆเพื่อนๆรับทราบกันนะคะ ถามสารทุกข์สุขดิบกันสักนิดนึงค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่กลับต่างจังหวัดไป หรือว่ามีวันหยุดยาวๆเมื่อตอนปีใหม่อะค่ะ หายเหนื่อยกันหรือยังคะ แล้วก็เริ่มมาทำงานกันหรือยัง คุณขอเป็นกำลังใจให้นะคะ กำลังใจน้อยๆอีกกำลังใจหนึ่งให้พี่ๆเพื่อนๆค่ะ แล้วก็คงมาถึงช่วงสุดท้ายจริงๆค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ทุกๆคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยด้วยกันเองหรือก็ชาวต่างชาติที่เป็นเพื่อนพี่กู๊ดนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ก็อาจจะขอบคุณเขาในไลฟ์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ รักพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน ด้วยความจริงใจค่ะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชมคลิปให้พี่กู๊ดนะคะ ว่าตั้งใจทำจริงๆค่ะ ทำในแต่ละวันด้วยความตั้งใจค่ะ แม้ว่าบางวันจะไม่มีก็เที่ยวเสาะหามาจนได้ค่ะ เรามาลงคลิปให้ได้ในทุกๆวันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ด้านล่างนะคะ ครั้งนี้กู๊ดขอคอมเมนต์นะคะ สติกเกอร์ ไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ กู๊ดอยากทราบถึงความรู้สึกของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาชม Good Luck 7 ทุกวันนะคะ ทุกครั้งที่ไลฟ์นะคะ อยากทราบจริงๆค่ะ เมื่อจบคลิปนี้แล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปของพี่กู๊ดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รักพี่ๆเพื่อนๆทุกคนค่ะ พี่กู๊ดขอขอบคุณเพื่อนๆชาวต่างชาติสักนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะชาวิตาค่ะ Thank you everyone for supporting, including distant friends. I love you all, dear friends. See you again next time. Bye bye. และก็ bye bye สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye แล้วพบกันใหม่นะคะ bye bye ค่ะ bye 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 bye.